เดี๋ยวได้ยายยังไม่ได้กับเขา
สวัสดีครับ จะถ่ายด้วยเหรอ
ถ่ายดิเอามาทำอะไร
สวัสดีค่ะ
โอ้ช่องใหญ่เขาไม่เน้นคลิปเยอะ
ยายมาทำอะไรนี่ เอ๊ะ
วันหนึ่งสองคลิปพอ
โอ้ไก่ข่อยได้น้ำแน่
เนาะ FC
มือละบาท2 บาทข่อยก็บ่ได้น้ำเขานี่
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
วันจะเอาค่อยจะเอาวันละ5 บาทยังไม่ได้เลยทำไง้
โอ ย
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ
เอ้ ยอย่าเพิ่ม
เอา
ตายแล้ว
กล้องหน้ากล้องหลังอยู่ไหนเอา
เอาเอาเอา
เอา
โอ
โอ้
ส้วัสดีจ้
ยเนาะ
ย
าทุกคน
จะเดินหน้าไปไหนเนี่ยมันจะได้ 3
ก็ยาย
จะได้สามคนไหมเนี่ยเออ
คนไหมเนี่ย
เอาเสือถือให้ยายสิ
แล้วยายก็ค่อยหมุนอย่างนี้สิค่อยๆหมุน
เออนี่
อ๋อ
เอาทีละคนหมุน
เออ
โอเค
ช้าๆนะฮะวันนี้ 3ช่อง
แต่ของเสือมันได้เต็มเลย
YouTube ที่อยู่กับลุงพลนะทั้งคนที่เคยอยู่
อือ อ่าฮะ
นะฮะและจากคนที่ยังอยู่นะฮะ
แล้วก็ที่ไปบ้านแล้วก็คือยาย
เราเคย นะเราเคยอยู่ด้วยกันนะฮะแล้วก็แยกย้ายกันไป
ค่ะ
อ่าฮะ
นะฮะ
ใช่
เราก็มีโอกาสเจอกันนะครับ
เออ
อืม
วันนี้ก็มาถึงมุก
เดอะอา
มุกดาหา
ดาหา
ห
รนะ
ร
เพื่อนะฮะ
วันนี้เรามา ให้กำลังใจลุงป้า
ให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะฮะ
ใช่ใช่
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
เราก็ล่วงหน้ามาก่อนนะ
อืม
ยายนี่ล่วงหน้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
ยายมาตั้งแต่เมื่อวานค่ะ
ครับผมนะ
มานอนรอ
ครับ
หนึ่งคืนแล้ว
ครับผมนะ
อันนี้คืนที่สอง
อ่าฮะ
อืม
ก็คิดถึงทุกคนยายก็ต้องมาให้กำลังใจคุณลุงคุณป้าเพราะว่าอะไรถ้ายายไม่มาก็ไม่ใช่ยายสมอนแล้ว
เออ
พร้อมกับรถคันใหม่ด้วยเนาะ
เพราะว่า
เออ
รถคันใหม่ด้วยนะคะจะ
อ่า
คราวที่แล้วตอนไปสุรินทร์เนี่ยป้ายแดงแต่
เอา ป้ายแดงออก
เออ
ตอนนี้
ด้วยออกด้วย
ออกเลขไปแล้ว
ออกเลยนะ 52นะ
เอออ้าวอ้าวอ้าว
แล้วตอนนี้เป็น
ออก
ออกเลยออกเลย
ป้ายขาวแล้ว
ตอนนี้เป็นป้ายขาวแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะถ่ายให้ดู
โอเค
ใช่
เพราะตอนนี้มันมืดแล้ว
มืดแล้ว
ใช่มืดแล้วเราจะไปไหนต่อ
รับรองว่าออกอีกจะไปริมโขง
เราจะพาคุณผู้ชมไป
ไป
ไปสะพานริมโขง
จุดชมวิวสะพานมิตรภาพ
ไป
มิตรภาพไทยล
ไทยล
ไทยลาว
าว
าวไป
ว้าวตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2แล้วนะฮะ ฝั่งตรงข้ามนะจังหวัดมุกดาหารนะที่นะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะฮะประเทศสปป.ลาวก็คือแขวงสะหวันนะเขตนะฮะคุณผู้ชม ก็สว่างไสวสวยงามนะสีทองอร่ามนะครับแต่น้ำนะฮะถ้ามองดูดีๆนะ
มันไหลน่ากลัวมากเลยเนาะ
น้ำไหลแรงมากนะ
น้ำไหลแรง
และสีของน้ำไม่ใสนะเป็นสีโคลนแดงคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นอันตรายมากถ้าใครจะลงน้ำหรือว่าจะโดยสารข้ามเรือเนาะนะช่วงนี้ไม่เหมาะอย่างยิ่งเลยเนาะนะฮะ
ใช่ใช่ เออ โหน่ากลัวมากเลยดู ดูเลย ใช่ เออดูดูดูคลื่นดิ
คือถ้าแบบว่า คือถ้าสมมติเราแบบโดยสารเรืออยู่แล้วแบบคลื่นมันมาแรงๆเนาะ
เออ
นะอันตรายนะใช้รถดีกว่านะข้ามนะรถนะที่มีบริการนะนักท่องเที่ยวนะครับไปข้ามมาตลอดทั้งวันเนาะนะครับ โอ้บรรยากาศดีมากเลยชิลๆนะ ว้าวใครอ่ะ
เจอใครอ่ะ มาเจอ
เฮ้ย
แม่ลูกด้วยนะคะ
เจอใครเนี่ย
ไปไงมายังไงเนี่ย
ได้อะไรมา
ไปไงมาไง
ได้อะไร
ซื้ออะไรมาฝากอ่ะ
ไปไงมาไง
ซื้ออะไรมาฝากยายซื้ออะไรฝากยาย
ฮะ
ทำไมข้ามฝั่งมาได้ล่ะ
ฮะ
ไม่ได้ทำไมพากันข้าม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เรามาจากนู่นชายแดนอีกประเทศหนึ่ง
ชายแดน
ทำไมข้ามฝั่ง
<laughs> ข้ามมาไกลมาก
เราข้ามมาไกลมากเลยแล้วเราจะถอย
ร้านหมูกระทะนะฮะ กุ้งย่างทะเลซีฟู้ดอู้น่ากินมากเลย ถูกมากเลยอ่ะ
ขนาดนี้แม่ค้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ
นะฮะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินลงไปนะฮะ
นี่นะคะ
นี่นะครับมันจะมีทางเดินลงไปนะ
โอ้ขาวจั่วเลย
ขาว
ขาวจั่วเลย
อุ้ยหน้าขาว
ไม่ขาวได้ไง
เดี๋ยว
ขาวจริงๆนะเนี่ยดูดิ
ไปแล้วไปแล้ว
หน้าขาวมาก
เสือไปแล้วเสือพิสูจน์
นี่นะฮะทางเดินลงไปนะ
เสือจะว่ายน้ำข้ามไปที่ประเทศลาวตอนนี้
โอ้ เนี่ยมาดูใกล้ๆนะดูคลื่นน้ำมันไหลแรงมากเลยนะ หุย คุณผู้ชมทำไมพี่เสือเพิ่งจะเห็น เดี๋ยวซูมให้ดู พระจันทร์ดวงใหญ่มาก เห็นไหมเห็นไหมนู่นนู่นป๊อดไม่อยากเชื่อเลยนะ พระจันทร์ดวงใหญ่มากนะอยู่ในตำแหน่งใกล้สะพานพอดีเลย โหสุดอัศจรรย์อย่างยิ่งนะ เดี๋ยวซูมอีกสิจะได้ขนาดไหนนะ Samsung AS24 Ultra นะฮะ ได้แค่นี้นะฮะคุณผู้ชม จุดที่มีไฟติดกระพริบสีแดงเนี่ยจะเป็น น่าจะเป็นตำแหน่งกึ่งกลางของสะพานนะพอดีนะฮะคุณผู้ชมนะ พอมาถ่ายใกล้ๆก็สวยอีกแบบนะฮะ เสียดายว่า นะตลอดเกือบเต็มพื้นที่นะครับ สองข้างทางเนี่ยนะจะเป็นร้านอาหารร้านหมูกระทะนะครับ มันก็เลยทำให้ นะบริเวณที่เราจะมานั่งเล่นนั่งชิลโดย นะอัธยาศัยหรือว่าโดยแบบอิสระเนี่ยนะฮะ มันถูกลดพื้นที่ไปเยอะมากเลยเนาะนะครับผม
ถ่าย
เป็นยังไง
ยายจะเอาสะพาน
ถ่ายคลิปช็อตอีกแล้ว
10ช็อตอีกแล้ว
ถ่ายน้อย ว่าก็ได้ ต้องมาบอกนี้ก็ได้ด้วยกันถ่าย ถ่ายเองของช่วยก็ได้ อันเบิ่ง
ก็เก็บบรรยากาศนะฮะมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ยายต้องไปยืนกลางสะพานไอ้กลางบันได
ก็เอาแสงตรงนี้ก่อน
แสงมันถึงอยู่ นั่นแหละนั่นแหละ หมุนหนึ่งรอบ
ระวังแกตก
ก็ต้องอยากให้แกตกเราจะได้คลิปช็อต คลิปเด็ด
เดี๋ยวเรายังไม่ได้กดถ่ายเลย เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวเราหมุนให้ใหม่เอาของเราให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวมันไม่ได้เลย
ลงไปตรงกลางเลยยายลงไปตรงแผ่นใหญ่จะได้ไม่ตก
เอาของเรา stop แล้วก็เอาใหม่เอากดทิ้งแล้วเอาใหม่เลยเอาอันนี้ใหม่เดียวๆเลยโอเค1 2 3โอเค
เออ
เอาใหม่เลยเด้อ
เออ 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 เออ
อยากดังก็มาดูเอาเด้อ FC ใครจะปังใครไม่ปังก็มาดูเอานะคะ สมอนสยาม ทำได้ทุกอย่าง
อ้าว บิด
บิดเข้าไป
สายขวาลุงบอกว่านับ1 2 3ลุงบอก
เจ๊
<laughs> ลุงจำแม่นหน้าดูเลยนับให้ยายเลย
อ้าวพอยัง พอยัง
โอ้ยอ่ะนะฮะ
โอ้เอา
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะทนดูให้จบแล้วกันนะฮะ <laughs> ขอบคุณนะครับพรุ่งนี้เช้านะฮะ 6-7 โมงเราจะรีบตื่นเช้าไปนะให้กำลังใจลุงป้านะครับสวัสดีครับ
เอ๊ะยำแหนมค่ะนมถ้วยมีด้วยจ้านมถ้วย